ขนมจีนราดปลาร้านัวนะครับทุกคนวันนี้เราไม่เอาลงไปตำแต่เราเอามาราดแบบนี้ทุกคน นึกอยากจะกินแบบนี้ครับ พริกล้นๆ โรยชะอมนิดนึงนะครับผักชีฝรั่งทุกคนแล้วโปะท้ายด้วยแคบหมูแบบล้นๆไปเลย อ่าแค่นี้ก็แซ่บแล้วทุกคนมันก็คล้ายการกินข้าวปุ้นซาวอยู่หน่อยๆนะครับทุกคนแต่ว่าอันนี้ตัวน้ำปลาร้าเขาจะมีความแบบเข้มข้นมากกว่านะครับอันนี้มีพวกผักลวกอะไรอย่างเงี้ยมากินด้วยไปไปกินกันเลยครับทุกคนยาวๆ อืม อร่อย อืม ขนมจีนเส้นใหญ่มากกว่านี้ ทราบ ดูน้ำปลาร้าดิ อืม จบแล้ว มันเป็นเมนูนึกอยากตั้งแต่กลางคืนนะครับทุกคน เราตื่นมามันได้กินมันคือแบบโอ้ยสวงวะสวงวะ เป็นเหมือนตำซั่วแหละทุกคน อาหารอีสานก็ คือคือกันครับแต่ละประเภทไม่ได้ต่างกันมาก มะนาว อืม ถ้าเป็นข้าวปุ้นซาวเขาจะไม่เปรี้ยวไงครับทุกคนอืม แต่ถ้าเกิดเป็นพวกส้มตำก็จะมีความเปรี้ยวหอมมะนาวขึ้นมาหน่อย มันก็จะต่างกันนิดๆหน่อยๆต่างแบบเนี้ยอืม ซัวซาวไปเลย จุ่มน้ำ ผักชีลาวเนี่ยกระทือถือกันกับขนมจีน ถ้าเป็นเมนูขนมจีนมาเนี่ยผักชีลาวเนี่ยคือ เหมาะ โอ้แซ่บ น้ำส้มตำจะเป็นแบบรสชาตินัวหวานเค็มนะครับ แต่มะนาวกี้จะไม่บีบ แต่กี้จะมาแบบบีบกินสดๆแบบนี้ครับ กินกับกากหมูอย่างเงี้ยอร่อยมากครับ มะเขือเทศราชินีหมดแล้วเหรอ ทุกคนครับกี้ว่าทำเป็นแบบนี้นะครับมันก็แบบดีนะเส้นขนมจีนมันไม่อืดครับเอามาราดปุ๊บแล้วก็เราก็กินเลยอย่างเงี้ยอืม ดี วันนี้ใช้ขนมจีนเส้นสดนะแบบซื้อที่ตลาดแต่เขาทำเป็นแบบเส้นใหญ่ๆอะทุกคน อืม แซ่บ อืม อืม แคบหมูห่อเดียวน่าจะไม่พอครับขอเพิ่มอีกนิดนึง อยากกินแบบจุกๆ แคบหมูแบบติดมัน อืม อืม มะนาวมะนาว อืม แกเลี่ยน อ๋อ อ่ะเอาละครับทุกคนเดี๋ยวกี้ไปกินต่อในไลฟ์นะครับพอดีว่ากี้ไลฟ์ไปด้วยตอนนี้นะครับอ่ะโอเคทุกคนเลยนิดนึงนะครับไปนั่งคุยคุยกันนู้ดูดิมันน่ากินมากเลยอ่ะชอบชอบเป็นคนชอบเล็มกินอืมกินไปเรื่อยๆคุยเมาท์มอยกันเนาะกินส้มตำแบบนี้นะครับ